ล้างจมูกให้ถูกวิธี ง่ายนิดเดียว
คุณพ่อคุณแม่มักจะกังวลเวลาที่ลูกรักมีน้ำมูก เป็นหวัดคัดแน่นจมูกหายใจไม่สะดวก ทำให้ดูดนมไม่ได้งอแงไม่สุขสบาย วิธีล้างจมูกจะช่วยให้ลูกน้อยหายใจสะดวกขึ้น แต่คุณพ่อคุณแม่มักจะไม่มั่นใจเวลาลูกไม่ให้ความร่วมมือ และกลัวเป็นอันตรายใช่ไหมคะ วันนี้พี่เดือนและน้องทอขวัญมีคำตอบในเรื่องการล้างจมูกให้ปลอดภัยค่ะ อุปกรณ์ น้ำเกลือ 0.9% Normal Saline 5 ml 100 ml ถ้วยสะอาดสำหรับใส่น้ำเกลือ ไซริงบอลขนาด 0 ถึง 2 สำหรับเด็กขวบปีแรก ไซริง 5 cc ไม่ใส่เข็มสำหรับเด็กขวบปีแรก ไซริง 20 cc ไม่ใส่เข็มสำหรับเด็กอายุ 1-5 ปี จุกล้างจมูก วิธีล้างจมูก 1. ล้างมือให้สะอาด 2. ห่อตัวเด็กจัดท่านอนหงาย ศีรษะสูงพอควร เพื่อช่วยให้ล้างจมูกได้อย่างสะดวก และไม่เกิดการบาดเจ็บ 3. จับหน้าให้นิ่ง ๆ ค่อยๆ หยดน้ำเกลือข้างละ 5-10 หยด หรือสอดปลายไซริงเข้าไปในรูจมูกข้างที่จะล้าง ฉีดน้ำเกลือข้างละ 0.5 ซีซี 4. ใส่ลูกยางแดงดูดน้ำมูกในรูจมูกออก โดยบีบลูกยางแดงจนสุด เพื่อไล่ลมออกแล้วค่อยๆ สอดเข้ารูจมูกลึกประมาณ 1-1.5 เซน ค่อยๆ ปล่อยมือที่บีบออกช้าๆ เพื่อดูดน้ำมูกเข้าไปในลูกยางแดง บีบน้ำมูกในลูกยางแดงทิ้งในกระดาษทิชชู่ เพื่อดูสีและปริมาณของน้ำมูก 5. ทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง แต่ละข้างจนไม่มีน้ำมูก การล้างจมูกสำหรับเด็กโต อุปกรณ์ น้ำเกลือ 0.9% Normal Saline ขนาด 500 ml หรือ 1,000 ml ไซริง 10-20 cc จุกล้างจมูก ถ้วยสะอาดสำหรับใส่น้ำเกลือ กระดาษทิชชู่ วิธีที่ 1 ในกรณีเด็กเล็กที่ไม่มีประสบการณ์การล้างจมูกมาก่อน ล้างมือให้สะอาด 1. แหงนหน้าเล็กน้อย 2. กลั้นหายใจหรือหายใจทางปาก ในกรณีเด็กเล็กให้ออกเสียงอาเพื่อป้องกันการสำลัก 3. ฉีดน้ำเกลือเข้าจมูกครั้งละ 5 ซีซี หรือมากที่สุดเท่าที่เด็กจะทนได้ และสั่งน้ำมูกออกทันทีพร้อมๆกันทั้งสองข้าง ไม่ต้องอุดรูจมูกอีกข้าง ไม่ควรกลั้นหายใจเพื่อกักน้ำเกลือให้ค้างในจมูกนาน บ้วนน้ำเกลือและน้ำมูกที่ไหลลงคอทิ้ง บ้วนเสมหะในคอออก 4. ทำซ้ำหลายๆ ครั้งในจมูกแต่ละข้างจนไม่มีน้ำมูก วิธีที่ 2 กรณีเด็กมีประสบการณ์การล้างจมูกมาก่อน หรือต้องใช้น้ำเกลือล้างโพรงจมูกปริมาณมาก ล้างมือให้สะอาด 1. ก้มหน้าเล็กน้อยและอยู่ในท่าศีรษะตรง 2. หายใจทางปากหรือกั้นหายใจ 3. ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูก จนน้ำเกลือและน้ำมูกไหลออกทางปากหรือไหลย้อนออกจมูกอีกข้าง 4. ทำซ้ำหลายๆ ครั้งในแต่ละข้างจนไม่มีน้ำมูกออกมา ไม่ควรใช้น้ำเกลือขวดใหญ่เพราะการเปิดทิ้งไว้และใช้ต่อเนื่องนานอาจทำให้เกิดเชื้อโรคสะสมได้ ควรเลือกใช้น้ำเกลือตามความเหมาะสม ล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูก เช่นไซริงค์ อุปกรณ์ใส่น้ำเกลือ ด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจานแล้วผึ่งให้แห้ง ส่วนลูกยางแดงหลังล้างบีบน้ำออกให้หมด นำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 5 นาที
แล้วเราต้องล้างจมูกบ่อยแค่ไหนคะ
อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเมื่อตื่นตอนเช้าและก่อนนอน หรือถ้าแน่นจมูกมีน้ำมูกมากๆก็ล้างได้นะ หรือล้างก่อนใช้ยาพ่นจมูก ยาพ่นจะได้ดูดซึมได้ดี และออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นค่ะ
การล้างจมูกมีอันตรายกับเด็กไหมคะ
เราต้องรู้วิธีล้างจมูกที่ถูกต้องก่อน และควรล้างจมูกก่อนรับประทานอาหาร หรือหลังรับประทานอาหาร อย่างน้อย 2 ชั่วโมงขึ้นไป ถ้าทำได้ถูกวิธีและเวลาเหมาะสมก็จะไม่สำลักและไม่เกิดอันตรายค่ะ
เวลาล้างจมูกก็เจ็บหูเหมือนกันนะ
ควรออกแรงฉีดน้ำเกลือในระดับที่พอดี ไม่ฉีดแรงเกินไปจะทำให้หูอื้อและปวดหูได้ และควรสั่งน้ำมูกเบาๆ ไม่ต้องอุดรูจมูกอีกข้าง เพราะอาจจะทำให้แก้วหูทะลุได้ค่ะ
ถ้าเด็กๆกลัวการล้างจมูกเหรอคะ
เด็กเล็กๆจะอยู่ในวัยเลียนแบบพ่อแม่ อาจจะใช้การดูคลิปวิดีโอ ชวนลูกคุย เพื่อจะเตรียมตัวเตรียมใจ ล้างจมูกให้ดูก่อน ลองผลัดกันทำ เริ่มจากการใช้น้ำเกลือปริมาณไม่เยอะก่อน และอย่าลืมชื่นชมเมื่อลูกให้ความร่วมมือนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าการล้างจมูกที่ถูกวิธีไม่ยากเลย คุณพ่อคุณแม่มาลองเริ่มล้างจมูกเพื่อให้ลูกน้อยสุขภาพดีกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากแผนกกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย